พี่น้องชาวราศีมังกรครับ ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ดวงเด่นในเรื่องของการงานอย่างมาก และเด่นในเรื่องของการเงินสุดยอดเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มีตัวแปร มีตัวแทรก มีจุดพลิกผัน มีจุดที่ต้องระวังอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับ คลิปนี้มาพบกับหมอฮักในเรื่องราวของดวงการพยากรณ์นะครับ พี่น้องชาวราศีมังกรก็มาดูกัน ดวงในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจ มีอะไรที่ต้องระวังนะครับ บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ ก็อาจจะผิดพลาดไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็เป็นไปได้นะครับ ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย คนราศีมังกรคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ หรือคนที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีมังกรนะครับ ก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกัน ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักก็แอดไลน์เข้ามาจากที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงคนราศีมังกร ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรการงานการเงิน ความรักอุปสรรค ต่างๆ เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง นั่นคือเรื่องของการงานนะครับ เส้นทางการงาน อาชีพ การดำเนินชีวิต มีอะไรน่าสนใจบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือ สิบเหรียญนะครับ เส้นทางการงานโดดเด่นนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนจะมี ระบบ วิธีการขั้นตอน ในการทำงานที่เด่นชัดมากขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระอาชีพประจำนะครับ หรือไม่ก็ทำงานประจำ ก็จะมีจุดเด่นคือการวางแผน การจัดการ การบริหารงานที่เป็นระบบชัดเจนมากขึ้น นั่นเป็นผลดีในเรื่องของการงานนะครับผลประกอบการมีเชื่อมโยงไปถึงการเงินที่โดดเด่นมั่นคงขึ้น อันนี้เด่นมากนะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงครอบครัวด้วย ก็เป็นจุดเด่นที่น่าพอใจนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับผลประกอบการการติดต่อการเจรจาการทำงาน ต่างๆเป็นผลดีนะครับรวมทั้งมีโอกาสที่ดี ในเรื่องของ การเงินด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับในเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตนะครับเป็น Empress ดวงจักรพรรดินีโดดเด่นเข้ามาในตำแหน่งนี้ด้วย นั่นหมายความว่า งานกับเงินความสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวย เติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาว ราศีมังกรนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จสูงอย่างมากทีเดียวนะครับและมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับแนวโน้มว่ามีเงินเข้าตลอด คิดเงินได้เงินนะครับจับเงินก้อนใหญ่มีโอกาสดีมากนะครับและเป็นภาพรวมของความสมบูรณ์ที่ลงตัวมากๆครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหกถ้วย หกถ้วยการงานก็คือโอกาส โอกาสในการที่จะได้แก้ไขงานที่เคยผิดพลาดจากอดีต ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวนะครับสิ่งที่เป็นอุปสรรค ความขัดข้องความยุ่งยากความลำบากใจ อึดๆอัดๆอะไรประมาณนี้นะครับก็จะคลี่คลายโล่งนะครับมีโอกาสดีขึ้นแก้ไขงานได้แล้วก็นี้ก็งานก็จะเริ่มเดินหน้าต่อไป เป็นโอกาสดีมากบรรยากาศความสบายใจบรรยากาศของการคลี่คลายบรรยากาศของอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับและยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการเงินด้วยนะครับดีเยี่ยมนะครับ และก็เป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับชาววัน ชาวราศีมังกรนะครับ ประการต่อมานะครับเรามาดูเรื่องที่สองนั่นคือเรื่องของการเงินนะครับโดดเด่นในเรื่องงานและเงินและทีนี้มาดูเรื่องของการเงินเพิ่มเติมในส่วนที่สองนะครับเป็นไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคือแปดถ้วย แปดถ้วยคือการแก้ไขปัญหาการก้าวพ้นจากปัญหานะครับอาจจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานได้งานใหม่เปลี่ยนแปลงการงานนะครับรับงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมและก็แก้ไขปัญหาของอะไรต่างๆได้ดีขึ้น การเงินก็จะดีตามมาด้วยได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้รายได้เป็นกอบเป็นกำมั่งคั่งและก็ผ่านอุปสรรคได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสามเหรียญนี่ก็เป็นการเงินที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับนอกจากร่ำรวยอยู่แล้วทีนี้เรื่องของโชคลาภเรื่องของโอกาสเรื่องของแนวโน้มที่จะได้รับเงินเข้ามาตลอดในช่วงเดือนพฤศจิกายน สำหรับคนราศีมังกรก็เปิดกว้างขึ้นนะครับคือรับเงินมีโชคลาภมี sixth sense มีสัมผัสพิเศษพิเศษด้วยว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีแนวโน้มมีโอกาสมีรายได้เงินเข้าตลอดครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับในเรื่องของการเงินเป็นสี่เหรียญทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารการจัดการของชาวราศีมังกรนะครับคือเงินเข้ารับเงิน ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะวางแผนจัดการการเงินอย่างไรให้เป็นระบบให้เกิดความมั่นคงต่อไปแบบยาวๆนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สามนั่นคือเรื่องของ ความรักนะครับเส้นทางความรักคนราศีมังกรนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือ Star นะครับ Star คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นผลดีนะครับ ในประเด็นความรัก บางคนความรักอาจจะยุ่งเหยิงไปต่อไม่ได้แต่ว่ามันจะมีจุดเปลี่ยน จุดของการที่จะต้องเริ่มต้นใหม่จุดของการที่จะคลี่คลายปัญหาหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของท่านว่าจะแก้ไขอย่างไรนะครับมันมีโอกาส สำหรับคนที่เจอปัญหานะครับรวมทั้งคนที่รอความรักก็ยังมีโอกาสนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องความรักเป็นราชินีดาบนะครับอันนี้เป็นบทบาท สุภาพสตรีชาว ราศีมังกรนะครับค่อนข้างจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองในประเด็นของความรักและครอบครัวนะครับและมักจะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาดนะครับก็เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับคือท่านมีโอกาสเลือกมีการตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับอันนี้เป็นลักษณะเป็นบุคลิกภาพเป็นแนวโน้มที่จะเจอครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นห้าไม้เท้านะครับอันนี้ก็เรื่องปัญหา อาจจะมีความขัดแย้งนะครับคือความขัดแย้งมาจากภายนอก มาจากคนที่สองที่สามก็ว่าไปนะครับมาจากภายนอกแต่ว่ามันมีผลกระทบต่อ วงจรหรือว่าวิถี ชีวิตในครอบครัวในความรักก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องหนักแน่น มั่นคงในการแก้ไขปัญหานะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สี่นะครับนั่นคือเรื่องของอุปสรรคเรื่องแนวโน้มทิศทางชีวิตต้องระวังอะไรบ้างสุขภาพหรือว่าปัญหาคืออะไร มาดูกันครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชินีพระจันทร์นะครับราชินีพระจันทร์ก็คืออุปสรรคอีกประการหนึ่ง สุภาพสตรีชาวราศีมังกรนะครับคือจะมีความโดดเด่น เวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมาก แต่จะมีความเครียดมีความกังวล มีความทุกข์คิดเยอะคิดมาก เวลาอยู่คนเดียวนี่ก็เป็นเรื่องของบุคลิกภาพต่อหน้าคนอื่นดูดีโดดเด่นยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เวลาอยู่คนเดียว ทุกข์มีความเศร้ามีความเครียดนะครับรวมทั้งประเด็น ความรักอาจจะมีตัวแปรมีคนเข้ามาแทรกแซงก็เป็นไปได้และเชื่อมโยงมาถึงปัญหาสุขภาพนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเรื่องของอุปสรรคนะครับเป็นเจ็ดดาบอันนี้ก็ต้องระวัง เจ็ดดาบคือปัญหาที่เกิดจากคนนะครับมาสร้างความวุ่นวายมาทำให้เกิดความเสียหาย ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการงานการเงินหรือว่าการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับก็จะมีความขัดแย้งได้ง่ายเกิดการทะเลาะวิวาทได้ง่ายเกิดความเสียหายได้ง่ายต้องระวัง ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับมี Tower มาด้วยนั่นหมายความว่า ชาวราศีมังกรนะครับต้องระมัดระวัง ในการดำเนินชีวิตมากขึ้นเป็นพิเศษ เพราะว่าท่านอาจจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่คิดว่าจะเจอที่ไม่อยากจะเจอ แต่เกิดขึ้นแล้วได้รับผลกระทบเกิดความเสียหายเกิดความสูญเสียเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตการทำงานอะไรอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอบคอบไม่ประมาทไม่ขาดสติดีกว่านะครับคือไม่ต้องไปท้าทายอะไรหรอกดำเนินชีวิตให้เป็นปกติมีสติในการดำเนินชีวิตรอบคอบจะแก้ไขปัญหาอะไรก็ขอให้มีเหตุมีผลอย่าใจร้อนนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามนะครับเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับคนราศีมังกรนะครับเป็นแปดดาบอันนี้ก็ยังเป็นปัญหาต้องระวังนะครับคือบางช่วงท่านก็จะรู้สึกว่าอึดอัด รำคาญหงุดหงิดภาระหน้าที่สุขภาพไม่ดีอะไรต่างๆมันจะโถมเข้ามาคือเวลาที่เกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้มันก็มักจะมาแบบแบบเยอะๆอันนี้ก็ต้องหนักแน่นนะครับในการที่จะค่อยๆแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ สรุปดวงคน ราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาเรื่องการงานจะโดดเด่นขึ้น มีการจัดงานวางแผนการงานที่เป็นระบบมีความเติบโตมีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองขึ้นงานที่เคยมีปัญหาก็จะได้รับการแก้ไข ทีนี้งานก็จะดีขึ้นมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยการเงินก็จะดีขึ้นมากถึงมากเป็นพิเศษรับเงินจำนวนมากๆจัดการบริหารต่อไปให้เกิดความร่ำรวยได้นะครับการเงินที่เคยมีปัญหาก็จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขผ่านพ้นอุปสรรคได้และนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของโชคลาภโอกาสมาบ่อยๆในเส้นทางของการเงินด้วยนะครับขึ้นอยู่กับการจัดการการบริหารของชาวราศีมังกรนะครับว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีเงินต่อเงินมีจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ต่อไปเพราะว่า โอกาสมานะครับส่วนความรักก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนก็ไปต่อไม่ได้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการเริ่มต้นใหม่หรือไม่ก็คนที่รอความรักนะครับก็มีแนวโน้มจะสมหวังแต่อย่างไรก็ตามนะครับอุปสรรคในเรื่องของความรักนี่ยังมีความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันยังมีการตัดสินใจอะไรขอให้ใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับส่วนเรื่องของอุปสรรคนะครับมาเจาะตรงนี้ ค่อนข้างจะเยอะนะครับต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษไม่ว่าอุปสรรคมาจากคนที่จะมาสร้างความเดือดร้อนความวุ่นวายอุปสรรคมาจากเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างอึดอัดคัดข้องหัวใจเหมือนบีบรัดเข้ามาได้หลายเรื่องอันนี้ก็ต้องระวังสุภาพสตรีชาวราศีมังกรนะครับจะมีบุคลิกด้านหนึ่งคือโดดเด่นเวลาอยู่ทำงานเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากแต่เวลาอยู่คนเดียวก็จะเป็นความเครียดมีความทุกข์ปัญหาความรักยังไม่ลงตัวและที่สำคัญนะครับมีประเด็นของ Tower เข้ามาด้วยนั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรมีแนวโน้มจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดและทำให้เกิดความเสียหายหรือไม่ก็พบกับความยุ่งยากแบบอะไรที่มันมากเป็นพิเศษอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพื่อที่จะไม่เจอไม่ประมาทนะครับคือด้านที่ดีเยอะแต่ด้านที่เจอปัญหาเข้ามาแทรกก็ไม่น้อยพลิกผันกลับไปกลับมาต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับ เอาละครับก็พยากรณ์บอกเล่าดวงคนราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนมาพอสมควรนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็แยกแยะนะครับดูแบบใช้วิจารณญาณอะไรที่ดีก็นำไปปรับใช้อะไรที่ไม่ดีก็ระวังนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับมีวิจารณญาณควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับหมอฮักนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นตลอดไปนะครับอะไรที่ไม่ดีขอให้ผ่านพ้นให้ได้นะครับสวัสดีครับ